ลืมเลยว่าเคยมีเมียโดยกัลย์กวี บทที่6
รุ่งอยากล้างตัวไหม
รุ่งเช้าพยักหน้า
งั้นพี่ออกไปรอข้างนอก แต่อย่าเพิ่งล็อกประตูนะ พี่จะเอาผ้ามาวางไว้ให้
ทอยยกตัวรุ่งเช้าลงจากเคาน์เตอร์แล้วเดินออกมาด้านนอก เปิดตู้เสื้อผ้าที่ด้านในโหรงเหรงคงเพราะเธอย้ายของส่วนใหญ่ไปไว้ในห้องนอนเขาแล้ว ในลิ้นชักมีผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่สองผืนจึงหยิบออกมานุ่งผืนหนึ่ง เขาย่องไปดูที่เตียงเห็นฝาแฝดยังหลับสนิทส่งเสียงกรนน้อยๆก็ค่อยคลายใจ เขาเดินไปที่ห้องน้ำดีใจที่เธอไว้ใจไม่ล็อกประตูแต่ก็หวั่นใจกับภาพที่จะได้เห็น โชคดีเหลือเกินที่ห้องน้ำนี้มีผ้าม่านสีเข้ม มันจึงบดบังเรือนร่างของรุ่งเช้าที่กำลังทำความสะอาดตัวเองได้ค่อนข้างดี ไม่เช่นนั้นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทนมองเฉยๆได้หรือไม่
พี่วางผ้าไว้ให้หน้ากระจกนะ
เขาวางผ้าผืนหนึ่งไว้ให้บอกเสร็จก็รีบผละออกมานั่งใจเต้นอยู่บนเตียง หลับตาข่มใจให้สงบมีสมาธิก่อนปฏิบัติงานเหมือนที่ถูกฝึกมา เขาทำได้สำเร็จจนกระทั่งรุ่งเช้าก้าวออกมาจากห้องน้ำ กลิ่นหอมสะอาดของสบู่โชยมาก่อน เรือนร่างบอบบางแต่โค้งเว้าของเธอถูกห่ออยู่ในผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ แต่ยังมองเห็นบ่าไหล่นวลเนียนและเรียวขาที่ดูแข็งแรงเหมือนคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทอยสูดลมหายใจเข้าลึก ระงับอาการหัวใจเต้นรัวแต่ทำไม่ได้ก็มนุษย์เราควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจได้ที่ไหนกัน มันมีอิสระที่จะเต้นหรือหยุดของมันเอง เขาเมินหน้าไม่มองเธอลุกขึ้นเดินเบียดเธอเข้าห้องน้ำแล้วรีบปิดประตู รุ่งเช้ายืนงงอยู่กลางห้องหลังจากโดนคนที่เพิ่งกอดรัดเธอด้วยความเสน่หาทำเมินใส่ เธอไม่รู้จริงๆว่าทอยเป็นอะไรไป ก่อนหน้านี้เขาและเธอทำกิจกรรมที่แสนสนิทสนมและชวนวาบหวามด้วยกัน เขายังพร่ำพรอดอ่อนหวานกับเธออยู่เลย แต่จู่ๆก็ทำหน้าบึ้ง เมินใส่เธอแล้วเดินหนีเข้าห้องน้ำเสียเฉยๆ นี่มันอะไรกันเนี่ย หลังจากจัดการตัวเองจนอารมณ์สงบแล้วทอยก็เดินออกจากห้องน้ำเขาสวมเสื้อนอนกลับไปเหมือนเดิมแต่ท่อนล่างนุ่งผ้าเช็ดตัวไว้เขาซักกางเกงของตัวเองและของรุ่งเช้าเพื่อขจัดคราบหลักฐานนำออกมาแขวนผึ่งไว้บนราวตากผ้าเล็กๆที่มุมห้องหวังว่าพรุ่งนี้เช้าคงจะแห้งพอดีเขาล้มตัวลงนอนบนผ้าปูผืนเดิมแล้วพยายามข่มตาหลับทั้งที่อยากจะขึ้นไปนอนกอดคนตัวหอมบนเตียงใจแทบขาดรอก่อนรอโอกาสเหมาะๆเขาจะไม่รั้งไม่รออะไรอีกแล้ว แม้จะได้นอนไปไม่กี่ชั่วโมงเพราะมัวข่มอารมณ์ที่คอยแต่จะพลุ่งพล่านเพราะภรรยาจดทะเบียน แต่วินัยและการฝึกฝนในหน้าที่คนคุ้มกันตลอด3 ปีที่ผ่านมาทำให้ทอยตื่นตั้งแต่เช้ามืด ตื่นเต็มตาและสดชื่นราวกับได้นอนไปแล้วหลายชั่วโมง พื้นแข็งๆก็ไม่มีผลต่อคุณภาพในการนอน เพราะทุก3 เดือนพวกเขาจะถูกส่งตัวไปฝึกหนักในพื้นที่กันดารเป็นเวลาติดต่อกันหลายวันราวกับเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ ทอยลุกขึ้นนุ่งกางเกงนอนที่ตากแอร์จนแห้งแล้วมานั่งคุกเข่าอยู่ข้างเตียง มองรุ่งเช้าในชุดนอนชุดใหม่ที่ยังนอนหลับตาพริ้มในแสงสลัวของรุ่งอรุณ เขาอยากรู้จริงๆว่าถ้าได้ตื่นมาตอนเช้าโดยมีเธอคนนี้อยู่ในอ้อมแขนจะรู้สึกอย่างไร แล้วถ้าหากบนเตียงใหญ่นั้นมีเจ้าตัวเล็กอีกคนหรือสองคนนอนกายกอดพวกเขาอยู่ด้วยมันจะดีสักแค่ไหน
Good morning.
เขาส่งยิ้มให้คนที่เพิ่งลืมตา ใบหน้าที่ยังง่วงงุนของเธอดูน่ารักจนเขาอดใจไม่ไหว ทอยก้มลงไปหอมแก้มเนียนนั่นเบาๆ เธอส่งเสียงอุทานแล้วหดตัวหายลงไปในผ้าห่ม หรือยกผ้าห่มขึ้นมาปิดหน้าก็สุดรู้ พี่ทอยหายโกรธหนูแล้วหรอ
ใครว่าพี่โกรธ
เขาดึงผ้าห่มแต่เธอยึดไว้แน่น ปล่อยนะพี่ทอยมาดึงผ้าหนูทำไม ทีเมื่อคืนน่ะทำเมินเดินหนีเข้าห้องน้ำ
เออสิขืนไม่เมินพี่คงฉุดเราเข้าไปอีกรอบ
รุ่งเช้าโผล่แต่ตาโตๆมามองแล้วผลุบหายไปในผ้าห่มอีก ทอยจึงเริ่มดึงผ้าห่มรอบใหม่
ตื่นได้แล้วไปล้างหน้าล้างตาแล้วออกไปเดินเล่นกัน
ไม่
ทำไมล่ะ
วันหยุดหนูอยากนอนตื่นสายๆ
แต่พี่อยากเดินเล่นตอนเช้ากับหนูรุ่งนี่
ผ้าห่มถูกดึงออกรุ่งเช้าโผล่หน้ามาถึงแค่ลูกตากลมๆทำไมเรียกหนูแบบนั้น
ทำไม เรียกไม่ได้เหรอ
เขาถามเสียงกวนๆ
ใครๆก็เรียกหนูรุ่งพี่ก็อยากเรียกบ้าง น่ารักดีออก
พี่ทอย หญิงสาวส่งเสียงเรียก
จ๋า
คราวนี้เขาขยับมานั่งข้างเธอบนเตียง พี่ไม่อยากหย่ากับหนูหรอ เขาส่ายหน้า ทำไมล่ะเพราะเมื่อคืนนี้หรอ สีแดงเรื่อขึ้นที่แก้มตอนที่เธอถามคำถามนี้
ไม่รู้สิ ก็แปลกนะ พี่เคยโกรธรุ่งจริงๆนั่นแหละ แต่พี่กลับไม่เคยคิดเรื่องหย่าเลย ไม่ว่าตอนนั้นหรือว่าตอนนี้
หูยพูดจาเหมือนพระเอกมากเลย แต่หนูว่าที่ไม่เคยคิดเพราะพี่ลืมไปเลยว่าจดทะเบียนกับหนูมากกว่า
เออจริงด้วย พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ทอยหัวเราะ
แต่ตอนนี้พี่จำได้แล้วว่ามีเมีย และพี่ก็ยังคิดเหมือนเดิมคือไม่หย่า
แล้วถ้าเกิดพี่ทอยไปเจอใครที่พี่ทอยรักล่ะพี่จะหย่ากับหนูไหม
หนูจะกังวลสิ่งที่ยังมาไม่ถึงทำไมล่ะ หนูก็ทำให้พี่รักหนู มองหนูคนเดียวสิ เราจะได้ไม่หย่ากันไง ดีไหม
แล้วถ้าเกิดหนูไปเจอคนที่หนูรักล่ะหนูก็เสียโอกาสนะสิ
ไหนว่าไม่ได้กิ๊กกับไอ้แว่น ไม่เคยเป็นแฟนกับนายไม้ แล้วจะมาพูดเรื่องนี้ทำไมเนี่ย
ทอยชักหงุดหงิด อ้าวหนูไม่ได้รู้จักผู้ชายแค่สองคนนี้นี่
รู้จักผู้ชายที่ไหนอีก บอกมาให้หมดเลย
จะรู้ไปทำไมเนี่ย
จะตามไปอัดพวกมันทุกตัวเลย โทษฐานยุ่งกับเมียพี่
รุ่งเช้าหัวเราะคิกดวงตากลมดำขลับเป็นประกายพราว พี่ทอยอะทำท่าเหมือนหึงหนูเลยตลกจัง
ตลกตรงไหน พี่หึงไม่ได้หรือไง
ไม่ได้หรอกคนที่เขาจะหึงกันน่ะเขาต้องรักกันก่อนพี่ไม่ได้รักหนูสักหน่อย
ไม่รู้สิ ไม่รู้เหมือนกันว่ารักหรือยัง แต่ก็ไม่ชอบให้รุ่งมองคนอื่น
เหมือนจะรักเลยเนาะ ตากลมนั่นหยีลงจนกลายเป็นสระอิ ทอยเชื่อว่าใบหน้าครึ่งหนึ่งที่มีผ้าห่มปิดต้องกำลังยิ้มอยู่แน่ๆ
แล้วหนูรุ่งล่ะ รักพี่ไหม
รุ่งเช้าสายหน้าทำเอาทอยใจหายวาบ
ไม่รักเหรอ
เธอสายหน้าอีก
หมายความว่ายังไง
ไม่รู้
เอาทำไมไม่รู้
ทอยคาดคั้นต่อ
คนเราจะไม่รู้ได้ยังไงว่ารักหรือไม่รัก
ไม่รู้จริงๆนี่ พี่ทอยจะกังวลสิ่งที่ยังมาไม่ถึงทำไมพี่ทอยก็ทำให้หนูรักพี่สิไม่เห็นจะยากเลย
เด็กแสบ
ทอยมันเคี้ยวเด็กหน้าทะเลนจนต้องก้มลงไปฟัดแก้มนุ่มนั่น รุ่งเช้าหัวเราะคิกคักทั้งดิ้นทั้งมุดผ้าห่มหนี ทอยดึงผ้าห่มขึ้นเพื่อจะมุดตามไป แต่ไปได้ไม่ถึงไหนก็ถูกโจมตี ฟ้าแฝดเป็นเด็กอารมณ์ดีตื่นนอนมาแล้วไม่เคยงอแงยกเว้นเวลาไม่สบาย พอเห็นอาทั้งสองคนหัวเราะคิกคักแย่งผ้าห่มกันเลยลุกมาเล่นด้วย และคนที่เป็นเป้าหมายก็ย่อมต้องเป็นผู้ชายที่ตัวโตกว่านั่นเอง
อุ๊ก
ทอยร้องอุทานด้วยความจุกเมื่อถูกร่างอ้วนกลมโถมเข้ากอดรัดฟัดเหวี่ยงแบบไม่ทันตั้งตัว
อะไรเนี่ย
เขาร้องโวยวาย
ทำไมโจมตีอาทอยคนเดียวไม่เห็นมีใครแกล้งอารุ่งบ้างเลย
เราไม่ทำร้ายผู้หญิงทับบอก ใช่ พ่อบอกว่าลูกผู้ชายต้องไม่รังแกคนอ่อนแอกว่า
อ๋อเลยมารังแกอาแทนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
สามคำหลังนี้ทอยพูดตอนที่ไล่ฟัดพุงกลมๆของหลานไปด้วย ทับสู้สู้ทิมสู้ตายทับไว้ลายสู้ตายทับทิม รุ่งเช้ากระโดดหนีออกจากสังเวียนไปยืนเต้นเชียร์อยู่ข้างเตียง เรายอมแพ้แล้ว แฝดน้องชูมือขึ้นสองข้างพูดไปหัวเราะไปเพราะจักกะจี้ ใช่ใช่เราเป็นเด็กอ่อนแอเราสู้ไม่ไหว แฝดพี่ที่หัวเราะจนเหนื่อยนอนแผ่หลาอยู่กลางเตียง
เย่เรา เอ้ย เลยพูดตามหลานเลย
ทอยขำตัวเอง
ยกนี้อาทอยชนะแฝดทับทิมเย่
หนุ่มวัย25ลุกขึ้นไปจับมือกองเชียร์สาวชูขึ้นเพื่อประกาศชัยชนะ ดูภูมิใจมากเลยเนาะ รุ่งเช้าแซว
มาก
ทอยรับ
นี่ไม่ใช่ฝาแฝดธรรมดานะแต่เขาคือ
แล้วก็ทำท่าผายมือไปยังสองแฝดที่ตอนนี้ลุกขึ้นยืนบนเตียงแล้วราวกับรู้คิว
เขาคือ
ทอยพูดเสียงคึกคัก
ซูเปอร์ทับและซูเปอร์ทิมแทนแทนแทน
สองแฝดยืนพุงยื่นเอามือเท้าเอวข้างหนึ่งอีกข้างชูกำปั้นขึ้นเหนือหัวแล้วประกาศก้องพร้อมกัน แล้วมากอบกู้โลก ช็อตนี้ทำเอารุ่งเช้าลงไปนั่งกุมท้องหัวเราะจนน้ำตาไหล จู่ๆคนกู้โลกก็ทรุดตัวลงนั่ง หมดแรงแล้ว ทับหันไปบอกทิม หิวแล้วครับทิมหันมาบอกผู้ใหญ่อีกสองคน รุ่งเช้าปาดน้ำตาลุกขึ้นยืนแล้วชวนมาแปรงฟันกันก่อน คู่แฝดลงจากเตียงแล้วเดินตามเข้าไปในห้องน้ำอย่างว่าง่าย
เป็นไงกู้โลกสำเร็จไหม
ทรงศักดิ์ถามลูกชายที่วิ่งนำอาออกมาที่โต๊ะกินข้าวริมระเบียง เมื่อนี้แล้ว ทับหันไปพยักพเยิดกับคู่แฝด
มือไหนนะ
คนเป็นพ่อสงสัยรุ่งว่าหลานๆอยากจะพูดว่ามือชั้นนี้แล้วมั้งคะรุ่งเช้าบอกกว่าตามองโต๊ะอาหารว่างๆแล้วหันหลังเดินหายไปทางหลังบ้าน ทรงศักดิ์รับคำ
อะไรเฮีย
ทอยใช้ข้อศอกสะกิดพี่ชาย
ทำตัวพองๆด้วย ก็รับไงว่าลูกเก่งเหมือนพ่อมันเลย
ตอบแล้วยักคิ้วให้น้องชายอีกด้วย
สรุปว่าจะมีข่าวดีแล้วใช่ไหมเนี่ย ข่าวดีอะไรครับเฮีย แบบ เฮียจะได้รับขวัญหลานอะไรเงี้ย ฮะ อะไรนะหนูลุ่งท้องแล้วเหรอเป็นไปได้ยังไง
ทรงชัยที่เดินมาถึงพอดีถามเสียงตกใจ
เฮียนี่คนนะไม่ใช่ประกาศแค่จ้องแล้วมันจะท้องได้
ทอยทำเสียงระอาความขี้ตื่นของพี่ชายคนโต
ก็ไอ้นี่มันพูด
ทรงชัยโบกหัวน้องชายคนรองไปเบาๆ
หมูกับหมู เข้าใจป่ะแก่แล้วก็เงี้ย กูแก่มึงก็แก่ป่ะ ห่างกันปีเดียวทำมาคุยว่าหนุ่ม โอ๊ย
ถลึงตาใส่น้องชายไม่ทันไรก็สะดุ้งทรงเสียงร้องลั่น
หยิกทำไมจ๊ะ
หันไปถามเสียงอ่อนใส่แก้วการที่ยืนข้างๆ เฮียพูดไม่เพราะเห็นไหมคะทั้งลูกทั้งหลานมองตาแป๋วเลย
ขอโทษครับ ดีมาก
สุวรรณตบบ่าลูกชายคนโต
จะผิดจะถูกขอโทษเมียไว้ก่อนรับรองครอบครัวสงบสุข
ทุกคนตรงนั้นต่างหัวเราะกันอย่างครื้นเครง นินทาหม่าม้าหรือเปล่าเนี่ยเสี่ยสุวรรณถึงหัวเราะขนาดนั้น หงทองถามด้วยสีหน้าเบิกบานเดินนำสะใภ้รองสะใภ้เล็กและคนงานลำเลียงอาหารเช้าออกมาชุดใหญ่ หอมมาก ฝาแฝดหันไปพยักหน้าให้กัน ล้างมือก่อนทิวเขาบอกน้องๆแล้วพยักหน้าให้ฝาแฝดเดินตามไปล้างมือ
บ้านสีไปไหนกันเนี่ยไม่เห็นหน้าทั้งบ้านเลย
สุวรรณสงสัย พาเจ้าธงไปบ้านปู่ย่าหงทองบอก
ลืมไปวันเสาร์ต้นเดือนนี่เนาะ วันนี้ป้านวลจัดเต็ม ข้าวผัดปูกับแกงจืดน่ากินมากมีไข่ลวกด้วยเหรอของใครเนี่ย
ทรงศักดิ์สงสัย ของคุณทอยค่ะ ป้านวลที่เพิ่งหยอดพริกไทยลงไปในถ้วยไข่ลวกบอก
ทำไมเยอะ
2 ฟองเองค่ะ
ไหนว่าได้แค่จ้อง แล้วทำไมต้องโดบ
พี่ชายคนรองยังสงสัย ทอยทำหน้ายิ้มกริ่มยักคิ้วคนไข่ลวกในถ้วยแล้วเทเข้าปากรวดเดียว
เมียจ๋าอยากกินไข่ลวกบ้าง
ทรงศักดิ์หันไปอ้อนเมีย อย่ากินเลย เสียของวรภาทำหน้าตายแต่มุมปากกระตุกเพราะกลั้นยิ้ม
ทอยฝากฝาแฝดอีกคืนนะ2 คืนเลยดีกว่าเฮียมีธุระสำคัญต้องจัดการ
พูดแล้วมองภรรยาตาวาวๆใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้วนรอบริมฝีปากท่าทางราวกับผู้ร้ายหื่นกาม ตาสักบ้า สะใภ้รองทุบสามีหนึ่งทีแล้วเดินหนี คนที่เหลือเห็นแบบนั้นก็หัวเราะกันครืน เด็กน้อย3คนสงสัยเลยเงยหน้าจากจานข้าวผัดปูมาดู
เป็นอะไร
ทอยหันไปเห็นสีหน้าของรุ่งเช้าเลยกระซิบถาม
ทำหน้าเหมือนเพิ่งถูกหวย
ดีใจแทนพี่มีครอบครัวที่น่ารักที่สุดในโลกเลย กิจวัตรของรุ่งเช้าในวันนี้ก็เหมือนทุกวันหยุดและช่วงเย็นบางวันคือหมุนเวียนไปจัดการเอกสารการเงินในกิจการต่างๆของครอบครัวสามี ตอนนี้เธอนั่งตรวจเอกสารอยู่ที่ร้านเกษตรสุวรรณ ร้านขายเครื่องมือการเกษตรที่ตอนนี้ทรงชัยดูแลเป็นหลัก เพราะพ่อสุวรรณกับแม่หงทองเกษียณตัวเองแล้วให้ลูกหลานช่วยกันบริหารกิจการไปคนละด้าน ทั้งร้านขายเครื่องมือเกษตรโรงสีร้านขายวัสดุก่อสร้างและกิจการรถแบ็คโฮบรรดาพี่ๆพี่สะใภ้และพี่เขยของทอยจะเป็นคนจัดการเรื่องเอกสารการเงินรายวันดูแลเรื่องรายรับรายจ่ายเอง แต่เธอจะช่วยจัดการเตรียมเอกสารเหล่านั้นให้พร้อมสำหรับผู้ตรวจสอบบัญชีและจัดการเรื่องเสียภาษีให้ เธอปฏิเสธไม่ยินยอมรับเงินค่าจ้างโดยยืนยันว่านี่คือสิ่งที่เธอควรตอบแทนครอบครัวนี้ บรรดาพี่ๆคะยั้นคะยอจนอ่อนใจแต่เธอยังยืนยันหัวชนฝา ในที่สุดพวกเขาเลยเปลี่ยนมาเป็นการซื้อของให้แทน เธอมีเสื้อผ้าสวยๆกระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางดีๆเพิ่มมากมายกว่าตอนเรียนขึ้นไปอีก เรียกว่าใช้ไปได้ตลอดปีไม่เคยต้องควักเงินซื้อเอง บ้านไม่ต้องเช่ามีอาหารอร่อยให้กินตลอด พ่อสุวรรณส่งเธอไปเรียนขับรถยนต์ให้สอบใบขับขี่และจะให้เอารถยนต์ที่บ้านขับไปทำงานแต่เธอขอเดินทางเองด้วยรถประจำทางหรือบางครั้งก็ติดรถที่ไปส่งของในเมืองไป เธอยืนยันว่าแบบนี้สบายใจและจะได้ไม่ถูกเพ่งเล็ง ทำงานเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมีนอนนี่มากไปจะถูกเพ่งเล็งเอาได้ค่ะรุ่งเพิ่งเข้าทำงานด้วยไว้ทำงานอีกสักพักแล้วถึงค่อยมีรถขับสบายใจกว่าค่ะพ่อ ดื้อเหมือนกันนะเราเนี่ยมาม้าหงทองบ่นแต่ยังมองด้วยสายตาเอ็นดูตามใจแต่ถ้าลำบากยังไงต้องบอกมาม้ากับพ่อนะรู้ไหม รุ่งเช้าจำได้ว่าเธอน้ำตาซึมก้มลงกราบที่ตักของหมาม้าโชคดีเหลือเกินที่ได้รับการโอบอุ้มจากครอบครัวนี้เธอจึงตั้งปณิธานไว้ไม่ว่าสถานภาพระหว่างเธอกับสามีจดทะเบียนจะเป็นอย่างไร เธอจะตอบแทนบุญคุณครอบครัวนี้ไปตลอด
คุณลุงครับ
รุ่งเช้าเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงคนงานเรียก
มีคนมาหาครับ
คนมาซื้อของเหรอ
ไม่ใช่ครับ เขาบอกว่าเป็นญาติกับคุณลุงมาจากต่างจังหวัด
ใครกันรุ่งเช้าพึมพำหรือจะเป็นป้าม้วยกับพี่ไม้เธอกระวีกระวาดเดินตามคนงานออกมาทันทีแล้วชะงักกึกเมื่อเห็นคนที่นั่งรออยู่ตรงโต๊ะหินหน้าร้าน สังหรณ์ใจว่าจะเป็นคนที่ไม้โทรศัพท์มาเตือนก่อนหน้านี้แล้วผู้หญิงสองคนที่นั่งอยู่ผุดลุกขึ้นทันทีเมื่อเห็นเธอ แต่ก็ดูลังเลคล้ายไม่ค่อยแน่ใจนักไม่แปลกหรอกเพราะตอนจากบ้านเกิดมาเธออายุแค่17ปียังมีรูปร่างผอมเก้งก้างผมเผ้ารุงรัง นอกจากไม่ได้มีเงินทองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วยังตากแดดเล่นกีฬาและทำงานในรีสอร์ทของพ่ออยู่ทุกวันไม่ได้ใช้เวลาไปกับการเสริมสวยเหมือนพี่สาวลูกแม่เลี้ยงรุ่งใช่ไหมรุ่งเช้ามาลัยทักขึ้น สวัสดีค่ะอารุ่งเช้ายกมือไหว้แม่เลี้ยงตามมารยาทไม่โกรธแล้วแต่ไม่ให้อภัยและไม่ไว้ใจ มีอะไรเหรอคะ ไม่ได้เจอกัน5 ปีถามแค่นี้เหรอมาลีที่เธอจำได้ว่าแก่กว่าแค่ปีเดียวดูแก่กร้านกว่าที่จำได้มากแต่เสียงยังแหลมแสบแก้วหูเหมือนเดิมถ้ามีธุระจะคุยเชิญตรงโน้นดีกว่าค่ะรุ่งเช้าชี้มือไปที่โต๊ะเก้าอี้ในเพิงมุงจากที่อยู่ติดกับตัวร้านโอ๊ยร้อนจะตายจะนั่งเข้าไปได้ยังไงข้างในนั้นมีห้องแอร์ไม่ใช่เหรือไงยังคงเป็นมาลีที่ส่งเสียงโวยวาย นั่นเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเจ้าของร้านค่ะคงไม่เหมาะทำไมแกเป็นลูกสะใภ้ก็ถือเป็นเจ้าของร้านทำไมจะพาแขกไปนั่งตรงนั้นไม่ได้คำพูดของแม่เลี้ยงทำให้เธอรู้ทันทีว่าสองคนนี้คงรู้เรื่องเธอพอสมควรแล้วรุ่งเป็นแค่พนักงานบัญชีค่ะไม่ใช่เจ้าของร้านอย่าเสียเวลาเลยค่ะไปนั่งพูดธุระให้จบๆไป เซ็นซะมาลัยวางกระดาษแผ่นหนึ่งลงตรงหน้ารุ่งเช้าทันทีที่คนงานในร้านที่ยกน้ำมาเสิร์ฟคล้อยหลังไปอะไรคะหนังสือมอบอำนาจฉันจะขายรีสอร์ทเซ็นซะมาลัยพูดย้ำรุ่งเช้ายังคงนั่งมองเอกสารตรงหน้านิ่งอยู่สะกดความโกรธที่ปะทุขึ้นมา สวนและรีสอร์ทเป็นสมบัติของพ่อกับแม่ที่หามาด้วยความยากลำบาก เป็นสถานที่แห่งความรักและความทรงจำที่เธอถูกผลักไสให้ออกมา5 ปีที่ผ่านมาแม้จะพยายามตัดใจเพราะมันคือสมบัตินอกกาย แต่ในส่วนลึกก็ตั้งใจว่าสักวันจะได้กลับไปเยือน หรือถ้าโชคดีเธออาจจะได้เป็นเจ้าของบ้านของพ่อ แต่ผู้หญิงใจร้ายคนนี้กำลังจะขายความทรงจำของเธอทิ้งไป อย่ามาโยกโย ฉันกับแม่ดูแลรีสอร์ทกับสวนนั่นมาตั้งนานแกไม่เคยทำอะไรเลยยังจะกักสมบัติไปอีกเหรอไงคนเห็นแก่ตัว คราวนี้เป็นมาลีที่ชี้หน้าด่าเธอ รีสอร์ทมันไม่ได้เป็นของอาอยู่แล้วเหรอคะ จะมาให้รุ่งเซ็นอะไรอีก อย่ามาทำหน้าซื่อตาใส แกรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าพ่อแกตายไปต่อให้ไม่มีพินัยกรรมรีสอร์ทนั่นมันก็ต้องเป็นของแกครึ่งหนึ่ง รุ่งไม่ทราบค่ะตอนรุ่งโดนบังคับให้ออกจากที่นั่นรุ่งยังเรียนไม่จบมัธยมเลย พูดถึงความใจร้ายของคนตรงหน้าแล้วก็เปล่าประโยชน์ดูเหมือนทั้งคู่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีใดๆ แกจะเซ็นหรือไม่เซ็น เซ็นแล้วจะได้อะไร เซ็นไป แล้วฉันจะแบ่งเงินที่ขายรีสอร์ทนั่นให้แกด้วย ทำไมต้องขายคะทำไมไม่เก็บไว้สวนของพ่อมีผลไม้เยอะทุกปีได้เงินเป็นก่อเป็นกำรีสอร์ทก็มีคนเข้าพักตลอด มันเรื่องของฉันไหม มาลัยกระแทกเสียง นางงกแกมาอยู่สบายไม่เคยดูดำดูดีที่บ้านแล้วยังจะมาหวงก้างอีก มาลีด่าซ้ำ รุ่งต้องขอบคุณไหมที่อากับพี่มาลีช่วยกันขับไล่สายส่งให้รุ่งมาอยู่สบายที่นี่ เหลืออดเหลือทนแล้วจริงๆกับผู้หญิงสองคนนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเธออาจจะร้องไห้หรือหลบออกไปเงียบๆเพราะยังเด็กและเกรงใจเพราะเขาเป็นแม่เลี้ยงแต่ตอนนี้เธอโตแล้วเรียนจบทำงานพึ่งพาตัวเองได้แถมสายสัมพันธ์ที่บางเบาอยู่แล้วตั้งแต่พ่อตายก็ขาดสะบั้นลงเมื่อถูกจับให้แต่งงานกับคนแปลกหน้าแล้วขับไล่สายส่งออกจากบ้านเกิดเพื่อแลกผลประโยชน์ ที่พยายามจะยกลูกให้คนโน้นคนนี้ก็เพราะอยากได้สมบัติของพ่อสินะ เสียใจด้วยนะคะที่ความพยายามล้มเหลว รุ่งไม่เซ็นไม่ขาย มาลีส่งเสียงกรีดร้องด้วยความขัดใจแต่ถูกมาลัยรั้งมือไว้ไม่ให้อาละวาด ฉันถามครั้งสุดท้ายแกจะยอมเซ็นดีๆไหม ไม่รุ่งจะกลับไปดูแลสมบัติของพ่อ ถ้าอาอยากได้ก็ฟ้องเอา รุ่งเช้าขยับตัวลุกขึ้นยืนและหมุนตัวจะกลับเข้าไปในร้าน แต่เสียงเยียบเย็นที่ดังไล่หลังทำให้ต้องชะงักเท้าที่จะก้าวเดิน แกทำให้ฉันไม่มีทางเลือก อย่ามาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกันสองแม่ลูกจ้องมองเธอด้วยดวงตาเกลียดชังแล้วเดินไปยังรถกระบะสี่ประตูที่มีผู้ชายคนหนึ่งยืนรออยู่ผู้ชายคนนั้นถ่มไม้จิ้มฟันที่คาบอยู่ลงกับพื้นยิ้มแสยะให้เธอแล้วเปิดเสื้อคลุมออกให้เธอเห็นด้ามปืนที่เหน็บเอวอยู่ เธอจำใบหน้านั้นได้ไม่เคยลืม และเชื่อว่าสามีจดทะเบียนของเธอก็ต้องจำได้เช่นกัน